สวัสดีชาว พี เค Garage Life ทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมา DIY นะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเบรกของเจ้า Lotus Exige ครับ สองหกศูนย์ คันนี้ หลังจากที่ว่าเรา ถ่ายน้ำมันเบรกเนี่ยครั้งสุดท้ายนะครับน่าจะประมาณครบ หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับก็หลังจากที่ถ่ายเสร็จเนี่ยน่าจะวิ่งไปประมาณสัก ห้าพัน โลนะครับสภาพน้ำมันเบรกเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ข้อมูลไว้ก่อนว่ารถคันนี้ครับวิ่ง ห้าพัน โลก็จริงนะครับแต่คันนี้ได้ไปวิ่งที่สนามช้าง International ที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีไปวิ่งที่สนามพีระ International ที่พัทยานะครับก็รถคันนี้ใช้เบรกค่อนข้างเยอะ ก็เมื่อวานนะครับผมเปิดดูกระปุกน้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์เนี่ยค่อนข้างดำเลยนะฮะถึงแม้ว่ารถจะใช้งานไม่เยอะแต่เราใช้เบรกกับคลัตช์เยอะนะครับสภาพเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ นี่นะครับ น้ำมันเบรก ห้าพัน กิโล ไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ย ดำปีเลยนะครับ ห้าพัน กิโล ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างหนักเลยนะฮะสำหรับเบรก ก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์ตรงนี้กันนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับเป็นของ เอ เต้ ดอท ซี นะครับ ไม่แน่ใจว่า ถ้าเราถ่ายทั้งระบบ สอง ลิตรจะพอหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูในฟอรัมของ Lotus ประเทศอังกฤษ เขาบอกว่าน่าจะพอนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะพอไหม แล้วก็อันนี้นะครับเป็นคูลแลนต์ของ Toyota นะครับ ซื้อมาติดบ้านไว้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งถ่ายน้ำยาหม้อน้ำไปก็น่าจะประมาณเกือบเกือบปีแหละ แต่คูลแลนต์มันไม่พร่องนะครับ แล้วก็ดูจากสภาพแล้วก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ก็เลย ยังไม่ถ่ายตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเบรกกัน สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้วันนี้นะครับ นอกจากน้ำมันเบรกแล้วนะฮะ เราก็จะต้องมีเจ้าสิ่งนี้นะครับ เขาเรียกว่าอุปกรณ์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ก็หาซื้อได้ตาม Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี เนี่ยนะครับ มาให้ครบชุดเลย ก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือพวกผ้าเช็ดนะครับ พวก ผ้าเช็ดอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็แผ่นรองนะครับกันน้ำมันเบรกหยดนะฮะน้ำมันเบรกเนี่ยเราสิ่งที่ต้องห้ามเลยเนี่ยคือห้ามน้ำมันเบรกเนี่ยหยดใส่สีรถนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องระวังมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันเบรกเนี่ยหยดใส่ตกลงบนสีรถเมื่อไหร่เนี่ยสีรถเราจะได้รับความเสียหายทันทีนะฮะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูดเอาน้ำมันเบรกที่อยู่ในกระปุกออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวกรองนะครับ เราก็ต้องเอาตัวกรอง ออกมาด้วย เห็นสีนะครับ เนี่ยนะครับน้ำมันเบรกสกปรกมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ในการไล่ลมเบรกทั้ง สี่ล้อเลยนะครับ อันนี้นะครับเรากำลัง ใส่น้ำมันเบรกลงไปนะครับเพื่อที่ว่าเราจะไล่ลมเบรกกับดิสเบรกทั้งสี่ล้อ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ลมเบรกกัน เอาจนไม่มีฟองอากาศนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆมาดูสีของ น้ำมันเบรกล้อหลังกันบ้างนะครับ ดำปีเลย โอเคอันนี้นะครับเป็นน้ำมันเบรกใหม่นะครับที่เพิ่งใส่ลงไปในกระปุกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีของน้ำมันเบรกที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เห็นไหมครับความแตกต่าง ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำมันเบรกเก่านะฮะที่เราถ่ายออกมาเมื่อกี้เนี่ยอายุการใช้งานประมาณ ห้าพัน กิโลนะครับบวกบวกนิดนึง สีจะเป็นยังไงนะครับก็ นี่ครับ อันนี้คืออันนี้ยังมีผสมน้ำมันใหม่ที่ถ่ายลงไปเมื่อกี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือไล่ไล่ในระบบไล่น้ำมันเก่าในระบบออกมานะฮะแล้วก็มีน้ำมันใหม่เนี่ยเติมเข้าไปนะครับตอนแรกเนี่ยสีมันจะเข้มกว่านี้มากๆเลยนะครับส่วนนี้นะครับสีน้ำมันใหม่ ลองเทียบกันได้เลยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เบ็ดเสร็จราคาน้ำมันเบรก หนึ่ง ลิตร สามร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ คือเหตุผลที่อยากจะทำเองนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าเออ มันเวลาเรา มันเป็นงานอดิเรกมากกว่านะครับ ผมว่าอะไรเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกเนี่ยเราสามารถทำเองได้ก็ดีครับ เพราะว่ารถในบ้านมีหลายคันนะครับ คือถ้าเกิดจะให้เอาไปเข้าอู่ทุกคันนะครับ ให้ช่างทำเนี่ยก็คงหลายตังค์เหมือนกันนะครับ ก็เบสเสร็จนะครับ ถ่ายน้ำมันเบรกโลตัสทั้งระบบนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทค่าของ โอเค ส่วน อี พี หน้านะครับ เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามชมนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจให้ผมผลิตคอนเทนต์ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคอนเทนต์นี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ